รีวิวออกทริปกับ Viewfinder เป็นยังไงไปดู แล้วลูกพี่ไปแล้ว อยากได้รูปที่ภูริมิโลเลยอะ
เป็นครูสอนเปียโนด้วย มีหลายความสามารถมากอ่ะ จุดเปลี่ยนที่เราเริ่มมาทำแห่เนี่ย มันเริ่มได้ยังไง คนที่บ้านนี่คือใครแกคือใคร ที่เขาช่วยทำทุกอย่างเนี่ย
เรียกว่า
เพื่อนสนิทเพื่อนสนิท
ใช่
20 คันครึ่งล้านนะครับทริปแรกที่ทำเป็นแห่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ยอดวิวเท่าไหร่ครับ
1.5 ล้าน
1.5 ล้าน 1.5 ล้าน 1.5 EP นี้มากับลุงเต้นครับ
เดี๋ยวนะนี่กูเป็นพี่พ้องเลยเหรอ
ครับฮะอ๋อครับพี่มากับพี่เต้นครับพี่เต้นเนี่ยเริ่มทำช่อง
ครับครับครับ
YouTube
ครับ
นะช่องเต้นสูดูโอเนี่ย
เต้นอูดูโอฮะ
ผมเห็นยอด sub พี่ขึ้นทีละแบบหลักพันหลักพันหลักพัน
มัน niche ครับมันเป็นช่อง niche
ฮะมันนิดใช่ไหมผมอยากให้พี่ mass กว่านี้
โอเคโอเค
เพราะว่าต้องไปกับน้องคนนี้เลยคือเขาแบบเป็นยูทูบเบอร์ที่แบบยอด sub โตเร็วมากโตเร็วมากจะแซงผมแล้ว
เหรอ แสงยัง
แซงแล้วดีกว่า
แสงแล้วยอดวิวเขาเยอะมากด้วยนะ
เยอะมากโดยเฉพาะใน TikTok พี่หลักล้านหมดในยอดวิวอ่ะ
คน sub ก็เยอะยอดวิวก็เยอะ เออ ใช่สนุกไง
เขาจะพูดแบบ
ดูแล้ว
มาที่นี่มาเจอลุงเต้นแกแฮ่
เออ
แฮ่
กูว่าเขาทำดีกับมึงเยอะมากอ่ะสนุก
ผมได้ยินมาว่าน้องนัชชานี่เขาเป็นเซลล์ขายปอร์เช่ที่ AS ใช่ไหมพี่เต้นเคยเจอไหมสมัยที่มาที่ศูนย์นะ
คือเขา พี่เคยเห็นเขาแวบๆแต่ว่าเขาเคยเป็นเขาตอนนี้เขาไม่ได้เป็นแล้ว
ครับ จริงเหรอ
จริงเพราะเขาเป็นยูทูบเบอร์แล้ว
เอาแล้วมันเรามานัดหาเขาที่ AS ทำไมอ่ะ
อ้าวเขามีเส้นสายอยู่
จริงเหรอ
เออ
ที่นี่ใช่ไหม
ที่เขาเคยอยู่ที่นี่เขาต้องมีเส้นสายใช่
อ๋อเหรอโอเคโอเคเดี๋ยวไปทำเนียนเราทำเนียนเหมือนจะมาซื้อรถก่อนดีกว่าปะ
เออ เออ
นี่ไง
ตัวจริงเสียงจริง
สวัสดีฮะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องนัชชาคือพี่จะมาซื้อปอร์เช่ฮะ นิ่งว่ะนิ่งใส่นิ่งเลยนิ่งเลย
เพราะว่าพอมึงบอกจะซื้อแล้วนิ่งเลย
นิ่ง นิ่งเลยอ่ะ
แอ
นี่แฮ่ นี่ไงเห็นไหมน้องก็ต้องแห่ใส่เราก่อน
ค่ะ รีวิวนั่งรถไฟไปสิงคโปร์รู้สึกเหมือนเป็นเมดูซ่า
อันนี้เป็น character เลยใช่ไหมฮะต้องแห่ใส่
ได้ค่ะ เป็น ค่ะเป็นบางเวลาค่ะแล้วแต่อารมณ์ใช่
ตอนนี้ยอด sub ใน YouTube เท่าไหร่แล้วนะ
450,000ประมาณละ
จะแซงแล้วบอกแล้วเดินเร็วมากทำมานานยังอ่ะ
โอ้โหเร็วมากนี่ทำมานานยังอ่ะเริ่ม
2 ปีค่ะ
คือมันเริ่มจากการที่เราไปทำคลิป TikTok หน้านิ่งก่อนถูกไหม
ใช่ค่ะ
มันเลยกลับมาทำให้ YouTube ขึ้น
ไม่แต่ว่า พี่ยังดูเลยเพราะพี่ชอบคอนเทนต์เขาอย่างแบบ รถปอร์เช่ราคาเท่าไหร่ผ่อนเท่าไหร่อะไรเงี้ยมันได้ความรู้ไง
ไม่แล้วตอนนี้ยังเป็นเซลล์ที่นี่อยู่ป่ะครับ
ค่ะ โอ้ไม่แล้วค่ะไม่ได้เป็น
อ๋
เออ
แล้วเป็นนัชชาแห่แล้วค่ะ
อได้ นัชชาแห่
แต่มีเส้นนะยังมีเส้นอยู่
แต่มีเส้นใหญ่เส้นใหญ่ป่ะที่นี่
ได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวลองดูค่ะ
คือถ้าวันนี้เราจะไปเที่ยวกันอย่างเงี้ยหารถมาให้พวกพี่ขับสักคันได้ป่ะ
เราอะไร
ได้เลยคันไหนจัดให้
เอารุ่นที่มันเจ๋งที่สุดใหม่ที่สุดแล้วก็ดีที่สุดตอนนี้เลย
เอาแบบไม่ศูนย์เลยไม่ศูนย์เลยได้ไหมเอี่ยมเอี่ยมเลยอะ
ไม่ศูนย์เลย
เยี่ยมเลยได้ไหม
ได้เดี๋ยวดูเลยดีกว่า
ไอ้
ไป
ไป
ไปหารถมาให้พี่ก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันในวันนี้พี่เลี้ยงข้าว
ได้เลย จัดไปค่ะ
โอ้ยนี่เลี้ยงข้าวนี่แบบ
เออ
หมอกลงเลยเนี่ยวันนี้นานๆทีจะเลี้ยง
ได้ปะเนี่ย
ใหญ่ ได้ไหมคะ
ได้แล้วค่ะเ
โอ้ย
เฮ้ ย
คงไม่ใช่รถเก่าๆคันนี้ใช่ไหม
นี่รถกูรถเมียรถเมียรถแก้ม
ไม่นะ
เขาให้รถอะไรเรามาครับวันนี้ได้รถอะไรเรา
ให้รถอะไรมาคะ
Taycan GTS
มา โอ้
สีสวยๆเลย
โอ้
ไฟหน้า Ice Blue นะคะ
อันนี้สีอะไรฮะ
สี Carrera White Metallic
เฮ้ยข้างในมันเป็นไอ้วัสดุรีไซเคิลหมดเลย
ใช่ค่ะไฟหน้า Ice Blue นะ
ไหน
เนี่ยแบบไม่มีหนังเลย
เหรอ
เออ
ค่ะ
ไม่มีหนังเลยเหรอ
นี่มี Alcantara แล้วตรงนี้เป็นตะข่าย
Alcantara ใช่ มันเป็นคอนเซปต์ของ GTS
แล้วตรงนี้เป็นหนังแบบรีไซเคิล
คอนเซปต์ของ GTS คือต้องเป็น
ใช่ค่ะ
Alcantara
เป็นรถซิ่ง feel lightweight อะค่ะ
นี่รู้เยอะจังเลยอ่ะทำไมเก่งอ่ะ
เป็นเซลล์เก่า
เซลเก่า
ไหนลองนี่ลองที่ยังไงนะกี่แรงม้าอะไรยังไงนะ
โอเคถ้าให้สอนพี่เต้นในการ present รถคันนี้เนี่ยเราจะ present ยังไงให้มันน่าสนใจ
รถคันนี้มีสี่ล้อ มีพวงมาลัยเลี้ยวได้
ได้ โอเคจบ
โอเคซื้อแล้ว
ขึ้นรถ Taycan นี่คือต้องเสียบปลั๊ก
ใช่ค่ะ เสียบปลั๊กด้านหน้านี้เลย
ไม่ แล้วถ้าเราจะไปเที่ยวอุทัยธานีกันอย่างวันนี้จะพาไปเที่ยวอุทัยธานีเพราะว่ามันเป็นจุดเที่ยวที่
ค่ะ
unseen มากในภาคกลางเคยไปป่ะอุทัย
อุทัยก็เคยผ่านๆเฉียวๆเฉียว
ผ่านวันนี้ไม่ผ่านละ วันนี้จะพาไปเที่ยวเลย วันนี้เป็นวันแรกเลยนะครับที่โชคดีมากได้มากับน้องนัชชานี่ได้รถแบบว่าไม่24 กิโลพี่เต้น 0 โล
เขาเรียกไม่ศูนย์โล
ใหม่เลย
คือเขาเชื่อใจนัชชาไง
อ๋อ
โอ้ย
ใช่
เซลระดับ VVIP ล้อม
เออ
โอ้โหนัชชา
เพชร
ไม่ใช่
รับจบค่ะ
รับจบ โอ้ย
อุ้ย
เอ้ย
อยากจะนั่ง roller coaster
มันแรงมากเลยอ่ะ
แรงมากข้างหลังนี่แบบไส้ไหลไปข้างหลังเลย
แต่ว่า Taycan เนี่ยลูกค้าเขาก็ feedback นะว่าตั้งแต่แบบว่าใช้ Taycan มาเนี่ย ตัดเรื่องค่าน้ำมันออกไปอ่ะคือมันประหยัดมากเลยนะ ค่าไฟคือไม่แพงนะ เดือนนึงเนี่ยลูกค้าบอกว่าไม่ถึงพัน
จริงอ่ะ
ฮะ
เขาบอกว่าใช้ทุกวันเลยนะค่ะ
แล้วอย่างถ้าแบบชาร์จเต็มๆแล้วเป็นโหมดอันนี้ก็คือ307กิโล
ใช่ค่ะ
นี่ไม่ต้องชาร์จเลยถูกไหมโอ
ใช่ค่ะแต่ต้องบอกก่อน้นะ อย่าเพิ่งตกใจคือในสเปคเขาบอกว่า เฮ้ย วิ่งได้ไกลถึง 500 กิโล อ้าวแล้วทำไมมันขึ้นมา 300 เพราะว่าด้วยความที่ว่าเป็นรถใหม่
หลอกปะเนี่ย
ตัวประจุไฟฟ้าของเขาเนี่ยมันยังไม่ได้ใช้งาน
ครับ
มันต้องใช้เรื่อยๆเรื่อยแล้วเดี๋ยว
แบตยังไม่ขยายคือสุดยอดเรื่องของเซลล์
ไม่คือบางทีเราลืมไปว่าเขาเป็นเซลล์คือเราดูเขาใน YouTube แบบเราความรู้สึกว่าเขาไม่ได้เป็นเซลล์แล้ว
นี่คุณรู้จริงมากๆเลยนะนัชชา
เฮียแบบ เรายังไม่รู้เลยเนี่ยเราบ้ารถขนาดเนี้ย
feel เหมือนขายรถแล้วตอนนี้รู้สึก
นี่คือแบบ
ค่ะ
ตกใจในเซลล์เก่าเลยเนี่ย
รับสักคันไหมคะ
เออ ไม่พี่ซื้อตั้งแต่ตอนบอกว่ามี4 ล้อแล้ว
อันนี้มันต้องเป็นกระจกแบบนี้ใช่ไหมฮะ
เป็นกระจกแบบนี้ค่ะ
แล้วมันร้อนทำไงมันไม่ร้อนเหรอ
คันนี้มีนี่ไหมลองสิมีไหม
หมายถึง variable เหรอคะ
ใช่บาร์เบอร์
อ๋อแป๊บนึงนะคะ
มันจะแบบ เฮ้ย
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 เฮ้ยเดี๋ยว
เยอะใจแบบ
มันหายไปเลยอ่ะเฮ้ย อ๋อนี่คือเลือกได้เลือกเลเวลเหรอ
เอาทำไม
เออนี่ไงนี่ไง
ใช่ค่ะ
อ๋อมัน
มาแล้วเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมัน
นี่เรื่องนี้
semi
semi อ๋อ
เอ
มีลายอันน่
อ นี่
อันน่
นะคะ
คือเมื่อกี้ตอนแรกที่เรามาแบบใสนี่ใช่ไหม
ไฮเทคว่ะ
ใช่ค่ะ
ไม่นัชชา
อ๋อเลือกลาย
เดี๋ยวเปิดเพลงแล้วกดแบบเร็วๆดิมันจะตึ๊ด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 
ได้ปะเนี่ย
เราจะจ่ายตังค์โทเวกันยังไง
เดี๋ยวนะ
จริงๆมันสแกนได้นะบัตรเครดิตก็ได้
เนี่ย บอกเขาจ่าย 3คันเนี่ยนี่
เงินสดได้บัตรเครดิตก็ได้แต่ตอนนี้ยังไม่ต้องจ่ายป่ะเดี๋ยวนะ
บอก จ่าย 3คัน
เฮ้ยพี่เต้นให้ตังค์มาจ่าย3คันแม่งเป็นเรื่องที่แบบ impossible มากอะเต้นให้แบงค์ 500 มาเนี่ย
กูจะส่งบินไปเก็บ viewfinder นะมึงอย่าคิดว่าฟรี
500 บาท
3คันเลยครับ คือเป็นเซลล์ขายมอเตอร์ไซค์มาก่อนเมื่อกี้ได้คุยกันเพราะว่าอะไรถึงเปลี่ยนจากการขายมอเตอร์ไซค์มาเป็นปอร์เช่มาเป็นเซลล์ขายปอร์เช่
ใช่ค่ะ ด้วยความที่ว่าที่บ้านนะคะเขาก็เป็นห่วงแหละ
โทษทีเป็นเซลล์บิ๊กไบค์ก็ต้องขี่บิ๊กไบค์ไปด้วย
ใช่ต้องออกทริปกับลูกค้าใช่ค่ะ
ต้องขี่พี่
อ๋อ
ต้องออกที่ลูกค้าแล้วลูกค้าก็แบบว่าลูกค้ามอเตอร์ไซค์อ่ะเหินๆหน่อย
ใช่
<laughs> แต่เซลล์แบบมอเตอร์ไซค์ผู้หญิงส่วนใหญ่เขาจะต้องแบบมีทรงนะแบบเซ็กซี่หน่อยอะไรอย่างงี้ป่ะ
ไม่ได้เลยนะเรา
ตอนแรกเคยพี่ได้ยินมาว่ามาเป็นเซลล์ AAS ตอนแรกเนี่ย4 เดือนแรกนี่ขายไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยไม่ได้เลย
ฮะ
ขายไม่ได้เลย
เพราะว่าอะไรอ่ะ
พูดตรงๆเลยว่าไม่ได้แบบรู้เรื่องรถมาก่อนอะ ท้อมากเลยนะแต่ว่าดันโชคดีขายได้ในเดือนที่5ก็คือยังอยู่ต่อ
อ่
โอ
แต่ทีเนี้ยมันมีช่วงห้นึ่งเนี่ยมันแบบเป็นช่วงโควิด
า อ่า
อืม
ใช่เดิมก็ขายยากอยู่แล้วหนูเองนี่ก็ได้เดือนละคันนี่คือเก่งแล้วนะ
อ่า
เออ
อ่า
พอมาเป็นช่วงโควิดนี่คือหนักเลย
โควิดนี่ก็คือไม่มีคนมาที่โชว์รูมเลย
ขายยาก
จริงๆเขาอะตั้งเป้าไว้เดือนละ3 คัน
อ่า
ซึ่งพี่ๆเขาอะขายกันดีขายกันเก่งมากเลยนะ
อ่า
มีหนูคนเดียวเนี่ยที่แบบว่าโอ้โหตายแน่ๆแล้วก็คือช่วงโควิดด้วย
คือเรียกว่าไฟลนก้นแล้ว
ใช่
คือต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว
ใช่ตอนนั้นก็มาคันคเยนขายได้แค่2รุ่นนี้แหละพวก911โอ้โหขายยากคันละ10 กว่าล้านมันก็เลยถึงจุดที่ว่าเฮ้ยเราต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว
อืม
แล้วเราเริ่มทำอะไรตอนนั้น
เริ่ม YouTube ก่อนเลย
อื
YouTube เปิด
ใช่
ม
ช่อง YouTube นัชชา
เปิดช่องเลยถ่ายแบบ iPhone 7 Plus แต่ตอนนั้นจำได้ถ่ายคนเดียว
แล้ว
พูดอธิบายยังไงบ้างพูดอธิบายขาย
เลย
ตอนนั้นเป็น
รถเหรอ
ใช่ค่ะ
สไตล์
ยังไม่เป็นสไตล์แห่
อ๋อ
ยังหาสไตล์ไม่
ย
ยังไม่มีสไตล์แห่
เจอ
ังไม่แห่
ตอนนั้นคือก็เหมือนเซลล์เดินขายรถปกติถ่ายคลิป
ทั่วไปใช่ค่ะ
อ๋อแล้ว feedback เป็นยังไงจากการทำคลิปแรก
ทำคลิปแรกออกไปก็คนดูหลักสิบหลักร้อยเอง
อ่า
อืม
ยังไม่เยอะเท่าไหร่เลยแต่ว่าตอนนั้นด้วยความที่ว่าถ้าเราไม่ทำอะไรสักอย่างเลยอ่ะคือแน่นอนคำตอบมันชัดเจนอยู่แล้วว่าคุณ
อ่า อ่า อ่า
เร็ว
ไม่ได้แล้ว
ต้องไปแล้วแหละถึงเวลาที่เราต้องออกจากที่นี่
ใช่ ใช่
อ้าวแล้วจุดเปลี่ยนที่เราเริ่มมาทำแห่เนี่ยมันเริ่มได้ยังไงแล้วมันมีแรงบันดาลใจมาจากอะไรถึงได้ทำคลิปที่แบบหน้านิ่งแล้วก็แห่อย่างเงี้ยนะ
อ๋อ ไปรีวิวรถ TaycanGTS ก็เลยเกิดไอเดียว่าเอ้ยลองทำแบบ
อืม
อันนี้ไหมอะไรนะคดีเด็ด
คดีเด็ด
แบบเป็นยังไงไปดู
มา ไปดู
ก็เลยลองทำดูตอนนั้นนะไม่ได้คิดอะไรเลยนะ คือไม่ได้คิดเลยว่าเฮ้ยทำออกมาแล้วมันจะเป็น
แล้วจะมียอดวิว
ไวรัลขนาดนี้ TaycanGTS Coupe รถสวยดูดี รถคันนี้มีดีอะไร ไปดู
พี่ต้องบอกว่าอย่างเงี้ยคือมันมีความครีเอทีฟไงคืออยู่ไม่อยู่เฉยคือพออะไรไม่
ค่ะ ค่ะ
work you ก็พยายาม develop พยายาม
ใช่ค่ะ
จะหาวิธีถูกว่า
ค่ะ
คือถ้าเกิดทำแล้วไม่ work ก็ทำไปอย่างนั้นมันก็ไม่ไปไหนไง
จุดเริ่มต้นที่ไปคิดว่ากูทำแบบคดีเด็กก็ได้เนี่ยมันไปเอามาจากไหน
นี่ค่ะคือทำ YouTube เนี่ยคนที่บ้านหนูทำด้วยกันช่วยกันทำ
อ่า
เขาบังคับให้หนูทำ
อ๋
อ๋อ
จริงๆหนูว่าไม่คิดจะทำตอนนั้นจะกลับบ้านด้วยซ้ำเฮ้ยรีวิวเสร็จแล้ว
อ
YouTube จบพอ
อ่า
ก็แบบเฮ้ยลองทำหน่อยดีทำไมไม่ทำ
สนุกสนุก
จะรู้เหรอหรืออะไรยังไง
คนที่บ้านนี่คือใคร คนที่บ้านย้อนกลับมาที่คนที่บ้านก่อนโอเค
อย่าพูดผ่านเขาอย่าข้ามเขา
คือใครที่อย่าข้ามเขาพ่อแม่พี่น้องญาติแฟนหรืออะไรหรือยังไงคนที่บ้านเนี่ยพี่อยากรู้
เออ คนที่บ้านใช่ไหมคะ
เป็นเพื่อนสนิท เพื่อนสนิท
ที่เขาช่วยทำทุกอย่างเนี่ยคนที่บ้านเนี่ย
เรียกว่า
เพื่อนสนิทเพื่อนสนิท
เรียกว่าคนรู้ใจ
คนรู้ใจ คลิปแรกที่ทำเป็นคดีเด็ดเนี่ยแห่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ยอดวิวเท่าไหร่ครับคลิปแรก
คลิปแรกก็ 1.5 ล้าน
โอ้
1.5 1.5
โอ้ โอ้
1.5
ลงไปปุ๊บอะก็แบบก็ลงไปงั้นเพราะปกติ TikTok คนดูก็หลักพัน
เออ
ก็เลยแบบไปตื่นมาทีเฮ้ย 1.5 ล้าน เฮ้ยงงเลยทีนี้
แล้วคอม
งงเลย
ก็แบบ
เมนต์น่ะคอมเมนต์น่ะ
ทีนี้
คอมเมนต์ก็แบบเฮ้ยนี่มันน้องนัชชาปอร์เช่นี่นาหรืออะไรแบบเนี้ย
เออ
จำได้จำได้
รู้จักในคลิป2อ่ะก็ยังคิดจะไม่ทำนะเขาก็บังคับให้หนูทำอีกแต่ว่าจะทำเป็น
เออ
คนที่บ้านนี่ใช่ไหมที่บังคับ
คนที่บ้านคนรู้ใจคนรู้ใจ
โอเค
ก็คือแบบอ่ะหน้านิ่งเหมือนเดิมลองดูซิก็ยังไม่คิดนะก็คิดแค่ว่าก็คงดังแค่เปี้ยงคลิปนั้นแหละคือถ้ามันดังเนี่ยคลิปต่อไปมันก็
จะนิ่งๆใช่
มันตอบไม่ได้อ่ะใช่มันก็คงไม่ได้ขนาดนี้หรอกมั้งลงไปปุ๊บเฮ้ยตกเย็นแล้ว800,000 วิว
โอ้
โอ
โอ้โห
โหย้
ย
เอาวะ
เราเริ่มเห็นทางแล้วเราเริ่มจุดประกายแล้วเฮ้ย
เฮ้ยมีทรงมีทรง
ใช่
ไม่แต่ว่า
มีทรง
มัน
พี่ว่า character ได้ไงคือบางคนทำหน้านิ่งๆอย่างพี่ทำมันก็คงไม่ได้อ่ะ
ผมไม่เชื่อผมว่าพี่ได้
ย้อนซ้อนย้อนซ้อน
เอางี้เราพิสูจน์เลย
เต้นหน้านิ่ง
เราพิสูจน์เลยเดี๋ยวให้นัชชาสอนใช่ไหมแล้วให้พี่ทำแล้วพี่ลง
ค่ะ
TikTok เลยแล้วดูดิว่าแม่ง
เอาลองดูเลย
work หรือเปล่า
ได้
เอา
ลอง
พอคลิปพวกนี้ออกไปแล้วอะ
ค่ะ
ยอดขายรถมันเพิ่มขึ้นไหม
เพิ่มสิคะเดือนหนึ่งจากที่ขายได้แบบว่า 3-4 คันก็เป็นแบบ 7-8 คันเลยอะไรอย่างเงี้ย
นี่คือขายก็คือเขาแบบติดต่อมาเลยอยากจะคุยกับเซลล์คนนี้
ใช่ มาเลย ใช่ค่ะ
เขาเรียกเราว่าอะไร
นัชชาแหละค่ะเซลนัชชาคุณนัชชาใช่
อ๋อเซลนัชชาชื่อใน TikTok เราก็ใช้ชื่อนัชชาถูกไหม
เป็นชื่อที่จำง่าย
คนดูแล้วมันเข้าถึงง่ายภูริคือแบบปอร์เช่ปกติความรู้สึกของคนข้างนอกอาจจะรู้สึกโหมันแบบมันซูเปอร์หรูซู
เอ
แบบ
เปอร์แพงอะไรเงี้
อ
ใช่
ยแต่เจอน้องชาแล้วแบบมันเข้าถึงได้ไง
จริงก้าวเดินเข้ามาในโชว์รูมปอร์เช่แล้วมัน ค่อนข้างเข้าไปยากไงแต่มีนัชชาอยู่ไงมันรู้สึกว่าเอ้ยฉันเจอคนนี้ประจำใน
ใช่
TikTok
ค่ะใช่
จับต้องได้
ใช่ไหมเออ
พีคๆเหรอคะ
ใช่ช่วงแบบจำยอดขายพีคๆกี่คันอะพี่
ถ้าเอาแบบในงานมอเตอร์โชว์อะค่ะก็ 20 คันนะคะ
อ่า
โหยมอเตอร์โชว์นี่อาทิตย์เดียวนะ
ใช่ ค่ะ
20 คันนี่เราได้ค่าคอมโดยประมาณ
ต่อคันก็ประมาณ20,000
โอ้ยโอเค
20 คันครึ่งล้านนะครับ
ใช่
แต่พี่ยังสงสัยอยู่ว่าแล้วอยู่ดีๆทำไมถึงไม่ได้เป็นเซลล์ AIS ละออกมาเป็นยูทูบเบอร์มาเป็นอินฟลูเอนเซอร์อย่างเงี้ย
ก็ด้วยความที่ว่านัชชาก็ทำงานเซลล์มาประมาณแบบ4 ปีเกือบ5 ปีจุดอิ่มตัวพอมามีในเรื่องของยูทูบเบอร์มันทำออกมาแล้วเฮ้ยมันไปได้ดีคือจริงๆตอนแรกก็ลังเลนะว่าเฮ้ยจะไปต่อไหมจะไปคู่ไหมแต่ว่าพอมาคิดๆดูแล้วเนี่ยเวลามันไม่ได้อะค่ะเวลามันหนักเกินไปแล้วเราก็มองว่าเฮ้ยมันก็ต้องถึงจุดที่ต้องตัดสินใจแล้วอะว่าเราจะต้อง
อ่า
ออกไหมสุดท้ายก็แบบลองออกมา
แต่ว่าการ
เออ
นิดนึงค่ะ
ทำ YouTube ก็รู้อยู่แล้วเป็น full time job ถ้าจะทำดีๆมีคุณภาพอ่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่
ใช่
มันทำก็แก๊กๆก็ไม่ค่อยไปนะมันต้องทุ่มเท
มันต้องมีวินัย ใช่ค่ะใช่
ของนัชชาเนี่ยพี่ดูแล้วเป็นรายการท่องเที่ยวที่คอนเซ็ปต์ชัดเจน
ค่ะ
คือจะลำบากเหมือนกันแต่ว่าลำบากเดินทางแบบสไตล์แบบ
เขา
budget จำกัด
ขอโทษนะเขาไม่ได้ลำบากเท่ามึงเลย
ฮะ
คือมึงลำบากแบบ
อ๋อ
ทำไมไม่รู้อ่ะ
น้องเขานั่ง
เออ
ฮะ
รถไฟชั้น3ไปสิงคโปร์พี่มันลำบากไหมล่ะไม่ได้อาบน้
แต่ไม่ได้ตั้งใจว่าจะไปลำบากไง่ไม่คืออัน
ใช
ำเออ
นี้ถามหน่อยว่าคือไอเดียที่สมมติว่าจะโอเคอยากจะรีวิวรถไฟชั้น3เนี่ยเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
ไม่ค่อยเห็นใครทำ
ค่ะ
หรือว่าอยาก experience สิ่งนั้นจริงๆเออ
พูดตรงๆเลยค่ะก็คือหนูอยากทำให้มันสุดอะค่ะ
อ๋อโอเคสุดทางไปทางนี้เลยว่า
ทำอะไรก็ทำให้มันสุดใช่ใช่
อ่า
อย่างเงี้ยไปแล้วเป็นยังไง
ใช่เราไปในรูทที่ใครเขาไม่ไปกันปกติเนี่ยถ้านั่งรถไฟไปสิงคโปร์เนี่ยเขาจะนั่งตู้นอนกันหนู
อ่า
อ่า
ใช่
ก็เคยนั่งตู้นอนมาแล้วแหละ
อ่า
มันสบายไงเพราะฉะนั้นถ้าไปทั้งทีอ่ะมันต้องไปให้สุดไปให้โหดกว่า
อ่า
ทำไมเราไม่แวะปั๊มเนี่ยคะพี่เต็น
สบายครับซ้ายนี้นะ
เพราะว่าเมียขับอยู่ข้างหลังแล้วก็ถ้ากระทันหันมากเขาจะด่าเราได้
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว เต้นกลัวเมียด่าถ้าเลี้ยวเร็ว
คือเราเลี้ยวทันแต่ข้างหลังอาจจะไม่ทันแล้วเลยถ้าเลยนี่จะต้องเป็นปัญหาใหญ่โตมาก จะต้องมีเสียงจากเจ้านายเราสองคนเนี่ยโวยวายว่ามึงทำอะไรกันเพราะว่า มีเสียงมาหลายหนแล้วใช่ไหมครับคุณภูริ
ใช่ครับ
ผมเห็นผมได้ยิน
อะไรนะคุณจ๋า
พี่เต้นบอกว่าถ้าเมื่อกี้เลี้ยวฟุบเข้าปั๊มไปเลยอย่างเงี้ยแล้วคันหลังเลี้ยวไม่ทันเนี่ยจะโดนด่า
ไม่เหลือจะเลี้ยวเข้าปั๊มทำไมอ่ะ
พี่เต้นปวดฉี่แล้วพี่เต้นก็บอกว่าแก้มมันก็ต้องฉี่แล้วมันถึงเวลาที่แก้มก็ต้องฉี่แล้ว
อย่าอ้างไม่ปวดอย่ามาอ้าง
ไม่ รับรองเลยว่าไอ้แค่แม่งปวดฉี่มากแต่กลัวไอ้แอนด่า
ไอ้มือเข้าหรอกระทันบอก
เอา VP ไหมเดี๋ยวนะ
รับรองกูรับประกัน ว่าเมียกูปวดฉี่มากแต่กลัว
เดี๋ยวเลยไปปั๊มมตทหน้าก็ได้ ถามจริง
ค่ะ
จากใจเลย
ค่ะ
ทำไมคนถ้าจะต้องซื้อปอร์เช่ถึงจะมาซื้อกับ AAS มันดีกว่ายังไง
ก็ AAS เป็นศูนย์บริการที่เป็น dealer authorized นะคะ ที่เดียวในประเทศไทย แล้วก็เวลาเราซื้อรถเนี่ย ในเรื่องของ warranty อะไรเนี่ย เราจะดูแลโดยโรงงาน
ปัดความรับผิดชอบไม่ได้โรงงานดูแลเลยโรงงานปอร์เช่ตรง
ไม่ได้ โรงงานดูแล โดยตรงเลยใช่
ส่วนตัวพี่ซื้อรถมือสองพี่ยังอยากได้รถ AAS เลยอ่ะเพราะว่ามันมีที่ซ่อมแน่นอนไงคือ worst case อ่ะอยู่เข้าศูนย์ได้มันกลับบ้านได้อ่ะมันมีบ้านให้กลับอ่ะ
ใช่ ต้อง
ผมก็ซื้อรถเก่าก็กลับบ้านเก่าตลอดเลยพี่
ใช่
<laughs>
<laughs> วันนี้เดี๋ยวเราไปเที่ยวอุทัยธานีกันแบบชิลๆดีกว่าเพราะว่าอุทัย
ไป
ค่ะ
เนี่ยเป็นเมืองที่แบบหลายๆคนผ่านแล้วก็ไม่ได้เข้าไปเที่ยวเท่าไหร่แต่จริงๆแล้วมันมีแบบถนนคนเดินอะไรอย่างเงี้ยพี่เคยไปครั้งหนึ่งผมเคยไปนอนในโรงเรียนพี่
เออ
เดี๋ยววันนี้จะพาไปนอนในโรงเรียนอีกผมชอบ
โอ
ลำบากปะเนี่ย
มาก
้
พี่ดีใจตอนแรกพี่ไม่รู้ลอยไปไหนอ่ะแล้วรีบบอกไปอุทัยอ่ะพี่ดีใจเพราะพี่ไม่เคยไปเพราะเราขึ้น
เออ เออ
อ๋อ
เหนือแล้วเราผ่านไปเลยไง
เราจะไปอุทัยนี่นัชชามีแบบว่า survey อะไรมาบ้างไหมว่าเราจะไป
ค่ะก็แนะนำเลยค่ะนี่ร้านดังเลยร้านไทยพันธุ์นะคะขนมปังสังขยา
อ่า
เฮ้ยชอบ
โอ้ย
อุทัย
ดีไป
อ่า
เอาสิ
อยากกิน
แต่ต้องโทรจองนะ
เอาสิจอง
ได้
เดี๋ยวโทรจองให้เลย
เลย
ได้ได้
โอ้ยสุดยอด
ค่ะ
ได้ได้
ฮัลโหลค่ะ
จะสั่งขนมปังใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะสั่งค่ะ
รับวันไหนจ๊ะ
แล้ววันนี้ค่ะ
รับกี่กล่องจ๊ะ
ห้ากล่องค่ะ
ชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อนัชชาค่ะ
ไม่ถึงมั้งพี่บ่าย
นัชชา
ค่ะใช่นัชชานัช
โมงไม่เหรอ
เบอร์โทรจ้าค่ะ
ชาแห่ค่ะ ค่ะได้ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
เย่
แฮ
แฮ่
แฮ่
่
แฮ่
นี่ครับนี่ normal ถูกไหม
บ้านนี้เจ๋งเลยนะเนี่ยดูดิ
ว้า เออ ป้อมไปเลยลงไป ได้ไหมหรือยังไงปาล์ม
ซอยแคบนะคะ มีที่จอดได้ประมาณ2 คัน
ทำไมที่นี่มีสีม่วงเยอะแยะเลยอ่ะ
ก็ที่นี่เป็นสีของสมเด็จพระกนิษฐาธิราช
อ๋อพระเทพ
ใช่สมเด็จพระเทพท่านมีพระราชวังอยู่ที่นี่
อ๋อท่านอยู่ที่นี่เลยมันไม่น่าละ
ท่านประทับที่นี่ คนที่นี่ก็รักท่านมากก็จะเป็นตึกสีม่วงเยอะมาก
เออน่ารักมากเลยอ่ะชอบอ่ะ
ตรงนี้เราจะเข้ามาอยู่ในเมืองเก่าที่เป็นเมืองของอุทัยธานีแล้วก็จะมีโซนที่เขาไปเดินเล่นกันเนี่ยชื่อว่าตรอกโรงยาร้านขนมที่เราจองเมื่อกี้ก็อยู่แถวนี้ใช่ไหมจ๊ะ
ครับ
ใช่จ้า
น่าจะใช่นะ
ขวาใช่ไหม
เลย
สาขวาเอายังไงเนี่ยตรงว่าหรือไงยังไงมะเมียว
ไปเลยค่ะไปเลย
เออ
เอ้ยตรงนี้เอ้ยวนมาก่อนวนรอบนึงก่อน
ไปเอา ผิดเอาวนวนวน
วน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 อ่ะ
วนวน
เอาวนวนพี่เต้นพาวนเล่นพี่เต้นหลงก็เดี๋ยวดูแยกก่อน
ไม่ไปไหนเนี่ยมึงจะมาทำเป็นขำๆไปเนี่ยซ้ายหรือขวา
วนวนวนเดี๋ยววนผมพี่วนจนผมไม่เห็นแล้วมันไปทางไหน
แล้ววนตาม
ซ้ายแรกไม่ใช่เหรอเนี่ย
ซ้ายแรกอ่ะซ้ายแรกอ่ะซ้ายแรกก็ได้ตามใจคุณแอนอ้าวผิดผมว่าผิด
ใช่สาวๆ
พี่ปานมัคคลินสวัสดีค่ะ
เร็วมาก
เฮ้ย
ฉันต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว
พอพูดปุ๊บใช่เลยอ่ะใช่เลยอ่ะ
ใจนะดีใจนานๆนานๆทีเดี๋ยวนี้ไม่บ่อยเหมือนเมื่อก่อน
FC FC ไว้ FC ก็มา
นานๆจะมี FC จำเขาได้สักทีนึง
FC
เดินหน้าบานมาเลยวันหนึ่งขอคนก็พอแล้ว
โอเค
FC เนี่ย
อะไรนะพี่
ฮะเปล่า
FC
ไม่มีอะไร
เราจะไปไหนเนี่ยตอนนี้
ก็เนี่ยค่ะร้านอยู่ตรงนี้นี่เองเนี่ยเดินไปปุ๊บแป๊บเดียวถึงเลยร้านไทยพันนะคะ
ครับ
ได้กลิ่นแล้ววะ
เฮ้ย
อุ้ย
โอ
เฮ้ย
โอ้
้
นั่นไง
ไหนไหน
ป้ายสีเหลือง
ร้านอะไรร้านอะไรต้นตำรับ
ไทยพันต้นตำรับ
โอเค โอ้
ค่ะสวัสดี
นี่ไง โอ
มาละ 5 กล่
สั่งไว้เนาะ
้
องเลยค่ะ
เท่าไหร่ฮะเท่าไหร่ฮะ
ดีนะสั่งไว้
เท่าไหร่ฮะเอาอย่างช้าดิเออ
5 กล่อง 600 บาท
5 กล่อง 600 บาทนะจ๊ะกล่องละ10ลูก 620 บาทนะคะ
เร็วๆดิเฮ้ยเร็วๆดิมือนะ มึง อะไรกันเนี่ย เออเท่าไหร่นะฮะ
โอ้ยแล้ว
ใช่ดิพี่
นี่ไม่มีตังค์แล้วเนี่ย
พี่แก่เยอะสุดอะเลี้ยงหลานนะขอบคุณฮะ
นี่พันสุดท้ายแล้วดีไม่ต้องเติมน้ำมันนะรถไฟฟ้า ฮะ
ข้อดี
ไม่เหมือนคราวที่แล้วนะถ้าจะไม่มีน้ำมันกลับบ้านคราวนี้เป็นรถไฟฟ้าไม่ต้องเติมน้ำมัน
อันนี้ไฮไลท์คืออะไรฮะ
ไส้สังขยาไข่นี่ค่ะเป็นต้นตำรับของ
อ๋
อ๋อนี้เลย
อุทัยค่ะ
อ
ต้ม
เจ้าแรกเจ้าเดียวของอุทัยอะค่ะ
ต้นตำรับของอุทัย
ลองชิมกันหน่อยดีกว่า
มาแล้วคุณแม่สวัสดีคร
กินเลยได้ไหมัอันหนึ่ง
บ
ค่ะ
กินเลยอ่ะลองไปชิมสัก
มีชิมไหมฮะแม่อยากชิมเราเปิด
นี่ไง
กล่อง
ชิมเลย
ก็ชิมของเราสิ
หนึ่ง
เปิดเลยชิมเลย
อ่ะชิมเลยค่ะ
ชิมเลยฮะโอ้โห้
โอ ใจทะลักเลยอ่ะ
ไส้อื้ออึงมาก
เป็นไงบ้าง
อร่อยอ่ะ อันนี้สังขยาชาไทยเหรอ
ไม่ค่ะไม่ได้ใส่ชาไทยค่ะ
อ๋อ
กลิ่นคือกลิ่นน้ำตาลเลยค่ะไม่ได้ใส่กลิ่นเพียงใส่สีไอแบบผสมอาหารนิดหน่อยแต่งสีนิดหน่อย
ฮะให้ มีแบบให้พอมีสี
ให้น่าทานหน่อยค่ะ เพราะว่าน้ำตาล
อร่อย
อร่อยอร่อย อันนี้ต้องกินเลยนะเนี่ย
เท่าไหร่
นุ่มนะขนมปังนุ่ม
นุ่ม
ขนมปังนุ่มหวานกำลังดีอร่อย
ขนมปังเหนียวนุ่ม
ขายวันละกี่ลูกฮะทำไมต้องถึงต้องโทรมาสั่งจองขนาดนี้
ขนมมันทำสดอะค่ะแต่ถ้ามาถึงซื้อเลยเนี่ยบางคนเนี่ยจะสั่งทิ้ง40
อ๋อ
กล่อง50 กล่อง100 กล่องก็มี
มันก็ไม่ทัน
มันก็ไม่ทันของ
เราผลิตไม่ทันที่ต้องสั่งจองก่อนเพราะว่าเราจะได้เตรียมไว้ให้
เราได้ใช่
ขายมากที่สุดวันละกี่ลูกฮะ 3,000 ลูก
3,000 ลูกนี่ถือว่าเงียบ
เงียบโอ้ยวันละเป็นหมื่นลูกใช่ไหม
อันนั้นคุณพูดเอง
พูดเองนะพูดเองนะ
วันละเป็นหมื่นลูก
อร่อยเนื้อนุ่มถูกใจใช่เลยแฮ่ หนูบอกแล้วว่าไม่ผิดหวังมาร้านนี้เห็นไหมดูดิกี่ลูกแล้วเนี่ยกี่
โอ้โห กินไม่หยุดเลยเนี่ย
ลูกที่ 3ละ
ลูกแล้ว โอ้
ไม่ต้อง
กินไม่หยุด
โห
ทานข้าวแล้ววันนี้
เลยอ่ะ
ไม่ต้องกินละค่ะ
อร่อยอ่ะ
เจ๋งเลยครับขอบคุณมากครับผม
เห็นไหม
ขอบคุณมากนะคะ
ใจชื้นเลยขอบคุณค่ะ
อิ่มแล้
ปา
วไป
เดี๋ยวพี่เป็นไรเดี๋ยวใจเย็น
เมายา
เมายา <laughs> คืออย่างนี้คือทำไมเป็นชื่อตรอกลงยาเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยมันเป็นชุมชนของคนจีน
อ๋อ
ใช่แล้วก็เป็นสมัยที่แบบว่า ฝิ่นเนี่ยยังถูกกฎหมาย
เขายังมีโรงสูบฝิ่นอยู่เคยดูในหนังเคยเล่นหนังเลยเล่นละครยุคประมาณร .4 ร.5ยังมีเรือนไม้
ใช่ยัง เนี่ยรู้เลยใช่ แล้วเหมือนมากเลยนะพี่
<laughs>
แฮ่ แฮ่ เออค่ะเจอกัน ปะเนอะ
ลูกพี่ไปแล้ว
ไปแล้ว
ลูกพี่ไปแล้ว
กว่าจะได้รูปอยากได้รูปพี่ภูริไม่รอเลยอ่ะยังไม่รอเลยเดินไปนู่นเลยอ่ะโห สงสัยไม่มีรถกลับแล้วมั้งเนี่ยไปแล้วพี่ภูริอ่ะไม่รอแล้ว
สวัสดีครับเจอกันอีกแล้ว
อ๋อสวัสดีครับ
<laughs> ยินดีครับ
อ๋อสวัสดีค่ะ
ไปเลยอันนี้คืออุทัยเฮอริเทจเราเคยมาแล้วครั้งหนึ่งแต่ว่าอยากกลับมาอีกก็เลยพานัชชามารีวิวโรงเรียน
ค่ะ รีวิวโรงเรียนอุทัยธานีเป็นยังไงไปดูโรงเรียนของเราน่าอยู่คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซนพวกเราทุกคนชอบไปโรงเรียน เล่นอะไรก็ไม่รู้ ทำความผิดต้องเข้าห้องปกครองนี่คือโต๊ะครูใหญ่ ครูใหญ่หายไปไหน
เป็นครูสอนเปียโนด้วย มีหลายความสามารถมากอ่ะ
มั่วละ <laughs> เล่นมั่วละ
ตอนนี้ถึงช่วงเวลาสำคัญแล้วครับน้องนัชชาจะสอนพี่เต้นอัพยอดวิวจากการทำคอนเทนต์รีวิวรถแบบน้องนัชชาดีนะ
รีวิวรถเหรอ ลองดู
ที่เรารอกันมานานเนี่ย
เผื่อจะได้เพิ่มมาสักสองคน
สองสามคน
5 คนไม่ได้เหรอ
ห้าคนก็ได้
ฮะถ้าให้รีวิวคันนี้จะให้พี่เต้นรีวิวไงฮะถึงจะมียอดวิวเยอะ
ก็ต้องแบบใส่ inner เข้าไป
ใส่ inner
ใส่ inner
ใส่ inner แบบหน้าแบบ
โอ้นี่โดยกำกับด้วยนะ
ใส่ inner
หน้านิ่งๆก่อนหน้านิ่งๆก่อน
นั่นไง
หน้านิ่งก่อนนะเราเริ่มดูที่หน้านิ่งหน้านิ่งหน้านิ่งตรงไหน
นิ่ง หน้านิ่งๆอ่ะสักจุดหนึ่ง
เราเริ่มจากจุดไหนก่อนนะทำให้ดูได้ไหม
แบบรีวิว TaycanGTS เป็นไงไปดูรีวิว TaycanGTS เป็นยังไงไปดู
รีวิว Cayenne GTS เป็นยังไง
ปิดรุ่น
ใครทาน
ไปดู เอาใหม่เอาใหม่
คุณหน้าคุณไม่นิ่งแววตาคุณต้องง่วงๆด้วย
เอาละ โอเคโอเค
ต้องง่วงด้วย
แววตาง่วงด้วย
เอาเมื่อกี้ตาแข็งไป
ตาแข็งไปตาแข็ง
ไม่ได้ไม่ได้
มึงเห็นผ่านแว่นกูเลยเหรอ
เห็น
ก็ต้องหาจุดเด่นของมันนะคะว่าอะไรดี
รูดปรื้ดรูเปิด
รูด
รูดปรืดรูเปิด ดูปิดระวังมือ
มีหลังคาไว้นอนดูดาวกับคนที่คุณรัก
อะไรนะ ขออีกทีที่ลืมไปแล้วจ้า ไม่เห็นพัชชาแล้วเพื่อน
ได้แล้วตัดเลย
ใช้เวลาไม่เกิน 10 นาทีในการบ่มสอน เราจะมาดูกันว่า จะเป็นยังไง
ผมตัดเสร็จแล้วเดี๋ยวลองดูที่พุ่มกับ
ให้พี่เต้นรีวิวรถแบบนัชชาได้ไหมคะ
ได้ รีวิว TaycanGTS เป็นยังไง ไปดู รูดปรืดรูเปิด อุ๊ย ไม่เปิด มีหลังคาไว้ดูดาวกับคนที่คุณรัก ถ้ารักหลายคนไปซื้อรถเพิ่มได้ที่ AAS
ไปดูกันได้เลยนะ ไปปั๊มยอดวิวด้วยจะได้รู้สึกแบบภูมิใจนะคะ ที่เราได้แบบว่าปั้นลูกศิษย์คนแรกนะคะพี่เต้นนะคะ
เจ๋งมากอ่ะได้วิชานะวันนี้คุณได้วิชา
ใช่ได้วิชา
ใช่
ผมได้วิชา
ผมว่า TikTok ผมน่าจะพุ่งแล้วล่ะ
เข้าไปกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์
ใช่ค่ะ
ครับ
เสียงพี่เต้นให้ด้วยนะครับผม
ใช่
เทนเซอร์ครับเหมือนกันใช่เทนเซอร์
นะ เต้นเซอร์ น้องนัชชาชื่ออะไรนะฮะนัชชามันมี
นัชชา NCS ค่ะ
NCS แปลว่าอะไร NCS
NCS นัชชาเซ็กซี่ค่ะ เฮ้ยแม่
โอ้ย
นัชชาสินสายนัชชาสินสาย
โอเค
โอเค
โอเคโอเคภูริ Viewfinder นะครับผมไปติดตามกันด้วยอ่ะวันนี้เรามาปิดคลิปกันแบบนัชชาดีกว่านัชชาบอกอ่ะมาพี่พูดอะไรบ้างนิ่งๆหน้านิ่ง
ค่ะ ได้เลยค่ะ คลิปนี้ขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ คลิปนี้สนุกมากๆเลย ฝากกดติดตามช่อง Viewfinder อุ้ยผิด ติดตามช่อง natcha ACS ด้วยนะคะ
อุ้ยถูก
เอ้ยเอ้ยถูก
เออ
ค่ะ
เทนเซอร์อูวินเทจด้วยครับ ช่องเทนเซอร์อูวินเทจด้วยครับ ช่องเทนเซอร์อูวินเทจด้วยครับ
Viewfinder Thailand กดหนักหนัก
แห่